งานเปิดตัว เขาเรียกว่าเป็น brand ambassador ครับผมของ RedBullEnergySoda ครับผมก็สำหรับตัวผมผมรู้สึกว่าผมดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็น brand ambassador คนแรกของ RedBullEnergySoda ครับผมเพราะว่า อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า Red Bull เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกที่เป็นเจ้าของที่เจ้าของเป็นคนไทยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าผมดีใจมากๆที่ได้ represent ให้ RedBullEnergySoda ครับผม
จริงๆพอให้เรา present เราจะต้องเขามีให้โจทย์ไหมว่าจะต้องเป็นแบบไหนหรือว่าเราจะต้องเพิ่ม energy ตรงไหน
จริงๆก็ไม่มี specific เป็นพิเศษครับ แต่ว่าคือลูกค้า ก็มีความน่ารักที่เขาอยากให้เราเนี่ย present แบรนด์โดยที่เป็นตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยอย่างที่ทุกคนเห็น ในตัวหนังของ TVC เรื่องเนี้ยครับมันก็จะมีความเป็นตัวผมที่มีทั้งเรื่องเต้นเรื่องเล่นเกม แล้วก็เรื่องท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆเขาต้องการไลฟ์สไตล์ยังไงอะคะเจกับ character ของเรดบูลของเขา
ผมว่า น่าจะเป็นเรื่องของ passion อะไรเงี้ยคือด้วยตัวผมอะผมรู้สึกว่า พอผมหันกลับมามองตัวเองเนี้ยผมรู้สึกว่าผมก็มีความเหมาะกับแบรนด์ประมาณนึงตรงที่ว่าผมเวลาที่ผมทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมจะใช้ passion ของตัวเองลงไปในสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็ตรงคอนเซ็ปต์กับ RedBullEnergySoda ที่ สุดทุก passion นะครับ
อย่างเที่ยวกับเล่นเกมเราเข้าใจได้ แต่ว่าเรื่องเต้นเราแทบจะไม่ได้เห็น
ครับผม ก็ใช่ครับก็ก่อนหน้านี้อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็ผมให้สัมภาษณ์หลาย ๆ ครั้งอะไรเงี้ยว่าเออจริงๆแล้วว่าตัวผมอะผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าชอบเต้นอะไรเงี้ยถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยง
มันมีความกังวลยังไงบ้าง
ใช่ ก็จริงๆก็ไม่ได้มีความกังวลหรอกครับ แต่ว่าพอเราต้องทำแล้ว อย่างเช่นตอนที่เป็นดูโอคู่ไอซ์แล้วมันต้องเต้นอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำมันออกมาให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ใส่ passion ของเราลงไปให้ได้มากที่สุดที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยจนเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นออกมาอะไรเงี้ย
อย่างครั้งนี้สองรสชาติด้วยเป็นไงบ้างครับมีรสชาติอะไรบ้าง
ครับผมมีรสชาติแอปเปิลเขียวองุ่นมัสกัตครับผมแล้วก็อีกรสชาติหนึ่งจะเป็นเกรปฟรุตสับปะรดครับผม
เจได้ลองแล้วเป็นไงครับชอบรสไหนเป็นพิเศษ
จริงๆผมชอบทั้งสองรสนะมันอยู่ที่คนชอบอะครับเพราะว่า character ทั้งสองรสอะคือมันทานง่ายแล้วมันก็อร่อย ผมว่าอยากให้ทุกคนไปลองเองดีกว่าแต่ว่าผมมั่นใจว่าทุกคนจะชอบทั้งสองรสชาติ
เพราะความเป็นเรดบูลคนอาจจะรู้สึกว่าเหมาะกับผู้ชายหรือเปล่าจริงแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะเจ
จริงๆก็ไม่นะคือผมว่ามันเหมาะกับ คนที่อยากมี energy แล้วกัน คือผมรู้สึกว่า ในสมัยเนี้ยยุคเนี้ย ทุกคนจะใส่ passion ของตัวเองไปในตามแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะวัยของตัวเองครับอย่างเช่นถ้าเป็นนักเรียนก็จะใส่ passion ลงไปในเรื่องของการเรียน เรียนพิเศษ เตรียมสอบนู่นนั่นนี่วัยทำงานก็ ใส่ passion ลงไปในการทำงาน หรือบางคนที่แบบว่าเป็นนักเรียนแล้วก็ทั้งเรียนด้วยและทำงานด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า RedBullEnergySoda เนี่ย ตอบโจทย์ครับเพราะว่าทั้งดื่มง่ายแล้วก็ให้ energy กับเราได้ด้วย
ให้เจเจฝากสองรสชาติ
ครับผมก็ขอฝาก RedBullEnergySoda ด้วยนะครับผม ทั้งสองรสชาตินะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ ราคาชั้นนำทั่วไปเลยฝากด้วยนะครับ
โอเค ได้เสร็จกันเจ